ฮัลโหล ฮัลโหล เทส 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 มื้อนี้จะมาบอกข่าวเล่าแจ้ง ปฏิทินเลือกตั้งสสปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เริ่มจากมือลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในเขต นอกเขต และนอกราชอาณาจักร ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ถึง เก้า เมษายน
วันที่สามพฤษภาคม วันสุดท้ายเพิ่มชื่อ ถอนชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
วันที่ เจ็ดถึงสิบสาม และก็ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม วันแจ้งเหตุที่บ่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
วันที่เจ็ดพฤษภาคม วันลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าในเขต นอกเขตเลือกตั้ง และเป็นวันลงคะแนน ณ ที่เลือกตั้งกลางสำหรับคนพิการ หรือคนทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุ
และวันที่ทุกคนชาวไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ต้องออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสส ก็คือวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม
หากมีข้อสงสัยโทรสายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ หรือสำนักงานกกต.ใกล้บ้าน
เลือกคนที่แม่น เลือกพรรคที่มัก
แฮชแท็กไทยโหวต คนไทยพร้อมใช้สิทธิ์
ได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลที่รักและเคารพทุกท่านครับ มื้อนี้พบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้นะครับซึ่ง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลของเฮานะครับคือท่านชลธียังตรงนะครับเพื่อนได้มอบหมายให้กับผมนะครับนายพิสดารประดานะครับพัฒนาการจังหวัดได้มาเว้ามาคุยกับพี่น้องชาวอุบล ซึ่งในมื้อนี้นะครับผมก็มีหลายเรื่องหลายราวอยากจะมาบอกมากล่าวพี่น้อง นะครับว่า ช่วงนี้มีงานสำคัญหรือว่ามีเรื่องอีหยังอยากจะ ให้พี่น้องนะครับ ได้รับรู้แล้วก็มีการประสานการทำงานร่วมกันระหว่างทั้งพ่อช่อ กับพี่น้อง และก็เครือข่ายต่างๆนะครับที่อยู่ในชุมชน ซึ่ง มื้อนี้ผมก็มีประเด็นอยากจะเว้าคุยหลายเรื่องอยู่ครับแต่ว่าก่อนจะคุยกันนะครับผมก็ต้อง แสดงความยินดีกับพี่น้องชาวอุบลเนาะปีนี้ได้เล่นสงกรานต์กันนะครับ ใน ช่วงอาทิตย์ ที่ผ่านมาพวกเฮาก็ได้ไป รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือนะครับได้ไปทำบุญ ตามวัดวาอารามต่างๆนะครับซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่น่าชื่นชมนะครับของเมืองอุบลของเฮานะครับผมก็ได้มีโอกาสได้ไปหลายหม่องหลายบ่อนก็เห็นบรรยากาศว่า ปีนี้มีความคึกคักแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งเฮาก็ห่างหายมาตั้งเกือบสามปีเนาะนะอันนี้ก็ถือว่าที่ผ่านมา ปีนี้บุญบุญสงกรานต์งานสงกรานต์เฮาก็มีความคึกคักเป็นพิเศษนะครับ ในส่วนของเรื่องที่จากว่าจะคุยกับคือจังซี่ครับว่ามีอยู่สามเรื่องด้วยกันก็คือว่าเรื่องแรกนี่การทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระบรมราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเนี่ยนะครับซึ่งเฮาได้ดำเนินการมาในช่วงต้นเดือนนะครับอันนี้เรื่องแรกเรื่องที่สองนี่อยากจะเว้าคุย ในการ ดำเนินงานในการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือว่าข้อมูลจปฐในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่นะครับว่ามีความก้าวหน้าจังใดและเรื่องสุดท้ายอยากจะคุยกับพี่น้องก็คือ เอ่อการขับเคลื่อน ในเรื่องของโคกหนองนานะครับหรือว่า การประยุกต์ เศรษฐกิจหรือว่าทฤษฎีใหม่สู่โคกหนองนานะครับซึ่ง เฮาดำเนินการของเมืองอุบลนี่ก็ถือว่า หลายที่สุดของประเทศไทยนะครับถือว่าเป็น มหานครเนี่ยโคกหนองนาก็ว่าได้นะครับอันนี้ก็คือมีสามเรื่องจะคุยกันเนาะ เอาที่นี่มาเรื่องแรกเลยนะครับ เอ่อก็คือการทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กในชนบทนะครับซึ่งเฮาได้ดำเนินการตั้งแต่เมื่อวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับที่วัดบ้านท่าบอตำบลแจละแม่อำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับซึ่งในมื้อนั้นนะครับก็มีท่านชลธียั่งตรงนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลของเฮาเป็นประธานแล้วก็ยังมีแขกที่มาร่วม บ่ว่าจะเป็นหัวหน้าส่วนราชการนะครับเครือข่ายภาคประชาชน พัฒนาการอำเภอแล้วก็เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจากทุกอำเภอเลยนะครับมาร่วมในมื้อนั้น แล้วก็ผมอยากจะนำเรียนว่าในมื้อนั้นนะครับเฮา มีการทอดผ้าป่ามีผู้ที่ใจบุญนะครับมาร่วมทำบุญจำนวนเงินนะครับจำนวนเงินทั้งเบิด สองแสนหกพัน โทษทีครับ สองแสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบสองบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ อันนี้คือเป็นยอด เงินทั้งเบิดเลยนะครับซึ่ง แนวมือนั่นนะครับกะกะกะมี แขกคนที่มาร่วมทำบุญนะครับหลายแล้วก็เขาก็ทำพิธี มอบเงินกองทุนเนี่ยนะครับให้กับเด็กที่ยากจนและก็ด้อยโอกาสในเวทีนั้นก็จำนวนสามคนที่เหลือนะครับเขาก็มอบให้สำหรับพัฒนาการอำเภอ นะครับทั้งหาโซนทั้งยิบหาอำเภอ นะครับเพื่อที่จะไปมอบอยู่ในระดับอำเภอต่อไปนะครับอันนี้ก็ก็เป็นกิจกรรมในวันนั้นนะครับซึ่ง ที่ที่เหลือเนี่ยเขาก็จะ ที่บ่ได้รับมอบในมื้อนั้นเขาก็จะให้ทางอำเภอไปมอบในวาระสำคัญ ที่อำเภอเพิ่นจัดบ่ว่าจะเป็นการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าในวาระอื่นที่เหมาะสมนะครับอันนี้ก็นำเรียนว่า กองทุน พัฒนาเด็กชนบทของจังหวัดอุบลของเฮานี่ก็ก็ถือว่ามี กองทุนหลายพอสมควรนะครับคู่มือนี่ก็ถือว่า จะสามารถช่วยเหลือ เด็กที่ด้อยโอกาสแล้วก็เด็กยากจน ได้จำนวนมากเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็นำเรียนเบื้องต้นว่า ในกิจกรรมนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ หน่วยงานราชการภาคเอกชน แล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับที่ร่วมทำบุญในมื้อนั้นนะครับต้อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ เรื่องที่สองนะครับที่อยากจะนำเรียนก็คือว่า ในเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน หรือว่าข้อมูลจปฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับซึ่งจังหวัดอุบลของเฮานะครับเป็นจังหวัดใหญ่ แล้วก็มี ครัวเรือนเป้าหมายจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ จำนวนทั้งเบิดเนี่ยนะครับที่เฮาจัดเก็บปีนี้คือ สามแสนแปดหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือนนะครับก็ถือว่าเป็นจำนวนมากซึ่งผลการดำเนินงานในขณะนี้นะครับก็ถือว่า เฮาดำเนินการมาเกือบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะครับตัวเลขในขณะนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่า จะสำเร็จแล้ว แต่ว่าก็ฝากว่าในส่วนของกิจกรรมหรือว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยนะครับก็คือต้องมีการรับรองข้อมูล ในระดับหมู่บ้านในระดับตำบล ว่าข้อมูลที่เขาเก็บมามันถูกต้องบ่มันเป็นจริงบ่หรือเป็นข้อมูลที่ อยู่หลังโอ่งที่เขาบอกมาเนี่ยนะครับซึ่งมันบ่มีความเชื่อถือเพราะว่าข้อมูลที่เขาเก็บมาได้นะครับเขาก็จะนำไปใส่ประโยชน์หลายอย่างนะครับบ่ว่าจะนำไปใส่ในเรื่องของการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านตำบล อำเภอ จังหวัดต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นความสำคัญของข้อมูลนี้อีกส่วนหนึ่งเขาก็จะได้ เป็นข้อมูลในเรื่องของการที่เขาไปซอยเหลือ พี่น้องประชาชนที่เพิ่นตกเกณฑ์จปฐโดยเฉพาะในเรื่องของรายได้เนี่ยนะครับว่า ถ้าผู้ใดตกเกณฑ์จปฐนะครับ โดยเฉลี่ยต่อคนต่อปีต่ำกว่า สี่หมื่น บาทเนี่ย นะครับ เฮาก็จะเข้าไปซอยเหลือในเรื่องของการ สงเคราะห์บ้าง ในเรื่องของการพัฒนา ครัวเรือน ที่สามารถพัฒนาได้นะครับเพื่อที่จะ สงเคราะห์หรือว่า ส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของอาชีพต่อไปอันนี้ก็เป็นความสำคัญอันส่วนหนึ่งดังนั้นก็อยากให้ ทางผู้นำ ของชุมชนบ่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนัน หรือว่าสมาชิกอบต.ที่ในหมู่บ้านในชุมชนนะครับ คิดว่าท่านก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกรรมการในเรื่องของ การการจัดเก็บการบริหารการจัดเก็บข้อมูลจปฐเนี่ยครับได้ไปทบทวน นะครับได้ไป จัดเวทีประชาคม เพื่อจะรับรองข้อมูลที่เป็นจริง แล้วก็ส่งต่อมาที่อำเภออำเภอก็ต้องมีการรับรองอีกทีหนึ่ง สุดท้ายก็ส่งมาที่จังหวัดจังหวัดก็ต้องมีการตรวจเช็ค อีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นคน ที่ตกเกณฑ์จริงบ่ในเรื่องของรายได้เป็น ครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ในเรื่องของที่อยู่อาศัยจริงบ่นะครับ เป็นผู้ที่ตกเกณฑ์ในเรื่องของ สุขภาพอนามัย จริงหรือไม่นะครับ อันนี้เราก็จะมีการตรวจสอบแล้วก็จะมีหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะครับที่เพิ่นเป็นคณะกรรมการเนี่ยเพิ่นก็จะได้มาประชุมร่วมกัน นะครับถ้าข้อมูลบ่เป็นจริงเราก็จะ ส่งกลับไปเพื่อที่ตรวจเช็ค อีกเทื่อนึงว่ามันถูกต้องตามนี้บ่เพราะว่าข้อมูลนี้เราต้องนำไปใช้ประโยชน์ ในในในการวางแผน ต่อไปนะครับดังดังนั้นครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่าเป็นต้นทางในการที่จะ พัฒนาหมู่บ้านตำบลของเฮา เพราะว่าถ้า นี่เรื่องของการพัฒนาเนี่ยครับถ้าเฮาคิดหรือว่าวาดฝัน ว่าอยากเป็นนั่นอยากเฮ็ดนี่มันก็บ่แม่นนะครับเฮาต้อง ฮู้ฮู้ปัญหาก่อนนะครับเฮาถึงจะแก้ปัญหาได้ ถูกต้องหรือว่าเกาให้ถูกที่ขั้นที่ผมเคยนำเรียนว่า ในการแก้ไขปัญหาเฮาต้องฮู้ปัญหาถ้าว่าซั่น พอมีปัญหาเรื่องนี้แต่ว่าไปแก้ปัญหาอีกเรื่องนึงมันบ่ตรงจุด มันก็บ่สามารถที่จะ พัฒนาได้หรือว่าเดินหน้าไปได้ ดังนั้นในเรื่องของต้นทางคือการจัดเก็บข้อมูลนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญถึงฝากพี่น้องว่า ครัวเรือนที่บ่ทันได้ให้ข้อมูล นะครับก็ฟ้าวแจ้งผู้ที่เพิ่นจัดเก็บซะ อาสาสมัครผู้จัดเก็บข้อมูลในหมู่บ้านเฮาก็มีนะครับหรือว่าถ้าจัดเก็บแล้ว ก็ทบทวนแล้วก็รับรองข้อมูลมาในระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอ ต่อไปนะครับอันนี้ก็คือ ในเรื่องของการบริหารการจัดเก็บข้อมูลจปฐนะครับต่อไปถ้าข้อมูลจปฐแล้วล่ะ เฮาก็จะมาจัดเก็บข้อมูล หมู่บ้าน นะครับหรือว่าข้อมูลกชชสองข้อต่อไปซึ่งปีนี้ก็เป็นภาระอันหนึ่ง ที่ทั้ง ผู้ใหญ่บ้าน นะครับทุกหมู่บ้านต้อง สำรวจข้อมูลหมู่บ้านหรือว่าข้อมูลกชชสองข้อของเฮา แต่ว่าข้อมูลส่วนหนึ่งนั่นนะครับมันก็ต้องมาจากข้อมูลจปฐ นะครับ ข้อมูลหมู่บ้านก็มีความสำคัญเช่นกัน อย่างเช่นโครงการของกรมปกครองที่เพิ่น เพิ่นคัดเลือก ที่จะเป็น หมู่บ้านในการพัฒนา คือหมู่บ้านยั่งยืนนะครับ ตำบลหนึ่งก็จะมีหมู่บ้านหนึ่งแม่นบ่ครับที่กำลังเฮ็ดปีนี้อย่างที่ผมรับทราบมานี่คือ ทั้งประเทศเฮาเนี่ย จะมีอยู่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า หมู่บ้าน หมู่บ้านยั่งยืนเนี่ยนะครับที่ต้องที่ต้อง เป็นหมู่บ้านเป้าหมายในการพัฒนา นะครับส่วนหนึ่งก็คือต้องหยิบจากข้อมูลหมู่บ้าน หรือว่าข้อมูลกชชสองข้อนะครับที่เป็นหมู่บ้านล้าหลัง หรือว่าเป็นหมู่บ้านพัฒนาในระดับกลาง นะครับถ้าเป็นหมู่บ้านพัฒนาแล้วเนี่ย เพื่อจะบ่เอามาเอามามาดำเนินการในเรื่องนี้ นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย อุบลเฮาส่วนใหญ่จะเป็นหมู่บ้านที่พัฒนาแล้วคือหมู่บ้าน อันอันดับหนึ่งนะครับหมู่บ้าน ปานกลางนี่ก็กับบ่ปานใดแต่ว่าหมู่บ้านล้าหลังนี่ เท่าที่ผมดูในข้อมูลมีมีอยู่ สองสาม หมู่บ้านเท่านั้นนะครับก็มีน้อยมากนะครับ ดังนั้น ผมถึงนำเรียนพี่น้องว่าโดยเฉพาะท่านผู้นำเนาะฝากฝากในเด้อในเรื่องของจปฐ แล้วก็การจัดเก็บข้อมูล หมู่บ้านหรือว่าข้อมูลกชชสองข้อในปีนี้เพราะว่า ข้อมูลหมู่บ้านเนี่ยสองปีจังสิมีการเก็บเทื่อหนึ่งนะครับปีนี้มันมันมาฮอดรอบแล้วเด้ <laughs> รอบที่ต้องเก็บแล้วนะครับ ครับต่อไปนะครับอยากจะนำเรียนอีกเรื่องหนึ่งเพื่อที่อยากให้พี่น้องรับทราบ ความก้าวหน้าของการดำเนินงานหรือการขับเคลื่อน โครงการโคกหนองนา ของพัฒนาชุมชนเนี่ยนะครับว่ามันมีความก้าวหน้าจังใดผมนำเรียนจังซี่นะครับว่า โครงการนี้นะครับ โคกหนองนาในปี สองพันห้าร้อยห หกสิบสี่ นะ นะครับเฮามีโคกหนองนาอยู่ทั้งเบิดนะครับ สี่พัน สี่สิบสี่ แปลงนะครับอันนี้เฉพาะเงินกู้ได้พี่น้องงบเงินกู้ แล้วก็ที่เป็นแปลงใหญ่หรือว่าแปลง ซี แอล เอ็ม ที่มีขนาด สิบห้าไร่นะครับ จำนวนทั้งเบิดเนี่ยครับเจ็ดสิบเอ็ดแปลง นะครับ นอกนั้นจะเป็นระดับครัวเรือน หรือ เอช แอล เอ็ม นะครับ ซึ่งผมนำเรียนเบื้องต้นแล้วว่าโครงการนี้นะครับ โคกหนองนาเนี่ยนะครับเป็นโครงการที่เมืองอุบลเฮาในงบหลายที่สุดของประเทศไทยนะครับ ถือว่าเป็นมหานครเรื่องโคกหนองนานะครับ ซึ่ง ต้องดูแลกันฮอดปีหกแปดนะครับ ที่ผ่านมาเขาก็มีการสนับสนุนส่งเสริม แล้วก็มีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายนี่ เขามีการประเมินนะครับว่า แปลงที่มีความก้าวหน้าหรือว่าสามารถเป็นศูนย์เรียนรู้ได้นี่ครับ ทั้งเบิดอยู่ สองพัน กว่ากว่าแปลง คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเจ็ด ในในเกรด B นี่ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย กว่าแปลง คิดเป็นร้อยละ สี่สิบ แล้วก็เกรด C หรือว่าขี้ไล่สุดๆเนี่ยนะครับอยู่ที่ร้อย ร้อยกว่าแปลงนะครับ ดังนั้น ผมถึงนำเรียนว่าในเรื่องของความก้าวหน้าโคกหนองนาเนี่ยนะครับ ก็อยากจะนำเรียนว่าเฮามีการ ส่งเสริมมีการขับเคลื่อนกันตลอดกันตลอดเลย โดยเฉพาะ ในเรื่องของผู้นำหรือว่าแกนนำในการพัฒนาเนี่ยครับ เฮา ได้มีการฝึกอบรมเจ้าของแปลงนะครับ อย่างเข้มเข้มข้นเลยนะครับ สี่วัน ห้าวันสี่คืน นะครับ ในเรื่องของหลักกสิกรรมนะครับตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาเนี่ยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มามีการมาขุดนะครับ มาขุดมาปรับสภาพ ภูมิสังคมเนาะคือขุดนั่นแหละ แล้วก็เฮาก็ได้เป็นพื้นที่เก็บน้ำฝนนะครับถ้าคิดเป็น เอ่ออันนี้แล้วนะครับเฮาสิได้น้ำมีมีมีพื้นที่เก็บน้ำฝนอยู่ สิบสี่ล้านลูกบาศก์เมตรเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สามารถจะฟื้นฟูทรัพยากรดินบ่น้อยกว่า เก้าพัน สี่ร้อย ไร่นะครับแล้วก็สามารถลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะครับ จำนวนกว่า สามพัน กว่าครัวเรือนนะครับ แล้วก็นอกนั้นนะครับเฮายังมีการสนับสนุน ต่อยอดนะครับในเรื่องของการแปรรูป ผลิตภัณฑ์ของโขงหนองนาบ่ว่าจะเป็น ข้าวแสงแรกนะครับกล้วยแสงแรกปลาแสงแรก มะม่วงหิมพานต์แสงแรกอย่างต่างๆนะครับ ซึ่งเฮาก็หาตลาด ให้นะครับบ่ว่าจะเป็น ตลาดที่ทั้งอำเภอเพิ่นจัดให้ตลาดเขียว นะครับของอำเภอขายนำโรงพยาบาล หรือว่าตลาดประชารัฐ ของอำเภอ แต่ของของจังหวัดนะ ระดับจังหวัดก็มีคือกันครับเขามีตลาดมาละแม่ <laughs> นะครับตลาดมาทะแม่เนี่ยครับ เดือนละเทืออยู่ที่ศาลากลางเนี่ยครับท่านครับแต่พี่น้องทั้งหลายครับ ดังนั้นก็อยากให้พี่น้องเนี่ยถ้ามีผลผลิตนะครับเอามาขายเอามาขายนะครับ ถ้าถ้าว่าขายก็แจกจ่ายหรือว่าทำบุญก็ได้ นะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของโคกหนองนาที่เราจะช่วยเหลือสนับสนุนท่านอยู่ นะครับ ผมก็ได้รับโทรศัพท์จากจากพี่น้องทั้งบ้านไวอยู่เด้เพราะว่าโครงการมันมันยังมีอีกอยู่บ่เพิ่นว่า เอ่อถ้าเป็นเงินกู้นะครับพี่น้องครับมันเบิดละครับ แต่ว่าถ้าเป็นงบงบประมาณของกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยก็ยังมีอยู่แต่ว่ามีเฉพาะ อ่าแปลงที่ บ่ใหญ่นะครับแปลงหนึ่งไร่แปลงสามไร่จังซี่ นะครับ ก็จะได้อำเภอละ สองสาม แปลงแต่ว่าต้องไปจองจองนี่ครับพี่น้อง ให้พี่น้องนี่ต้องเขาไปจองหรือว่าไป สมัครอยู่ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ นะครับว่า ผมมีความสนใจ ดิฉันมีความสนใจโครงการนี้อยากเขาเขาร่วมที่เฮ็ดจังใด ขอสมัครไว้เพราะว่าปีหกเจ็ดนี่เต็มนะครับ ต้องเป็นปีหกแปดแล้วครับ แต่ว่าก็ไปก็บ่เป็นหยังเพื่อว่ามีคนสละสิทธิ์นะครับ ก็อยากให้พี่น้องนี่ไปสมัครอยู่ที่สำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอทุกอำเภอนะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของ โครงการ โครงการ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลของเมืองอุบลของเฮานะครับซึ่ง ก็มี หลายๆหม่องนะครับเพิ่นก็มาดูงาน บ่ว่าจะเป็นส่วนราชการนะครับ หรือว่า พี่น้อง นี่ในหมู่บ้านในตำบลนะครับเขาไปศึกษาไปเบิ่งถ้ามีความสนใจนะครับ บ่ว่าจะเป็นฐานเรียนรู้ต่างๆนะครับทุกแปลงเนี่ยนะครับเขาจะมีฐานเรียนรู้ บ่ว่าจะเป็นฐานเรียนรู้ในเรื่องของ คนเอาถ่านแม่นบ่ครับ บ่ว่าจะเป็นในเรื่องของ วิธีการเฮ็ดอาหารปลานะครับให้ปลากินหรืออาจจะเป็นฐานในเรื่องของเฮ็ดน้ำดื่มสมุนไพรจังซี่นะก็มีที่ชัดเจนที่สุดนี่คือศูนย์ที่ว่างอ้อนะครับของท่านเจ้าคุณพิพัฒน์เนี่ยนะครับจะมีคนเข้าไปศึกษาดูงานเยอะแล้วก็จะมี การสาธิต ในเรื่องของ ฐานเรียนรู้ เป็นแปลงที่มีความก้าวหน้าของเมืองอุบลของเฮา อีกแปลงหนึ่งนะครับก็อยู่ที่อำเภอตะการ ผมจำชื่อเราบ่ได้แต่ว่าอยู่ที่ที่ตะการแปลง ซี แอล เอ็ม อีกแปลงหนึ่งก็อยู่ที่น้ำยืนนะครับผู้ผู้ผู้ใหญ่อัศวินนะครับ ผู้ใหญ่อัศวินแล้วก็ มีฐานเรียนรู้ที่หลายฐานนะนะประมาณเก้าฐานเรียนรู้ นะครับอันนี้ก็ฝากพี่น้องว่าถ้ามี ความสนใจที่อยากจะเฮ็ดในเรื่องของโคกหนองนานะครับก็ฝากว่า ให้ไป ติดต่อ ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ หรือเจ้าของแปลงที่ผมยกตัวอย่างมา ดังกล่าวเนี่ยนะครับครับในมื้อนี้ก็ เวลามีหน่อยเนาะมีเรื่องอยากจะคุยหลายอยู่นั่นล่ะแต่ว่าเวลา หน่อยก็ต้องขออนุญาตพบปะพี่น้อง นะครับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ในวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนในมื้อหน้าค่อยว่ากันต่อไปครับในมื้อนี้ก็ขออนุญาตสวัสดีพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหล test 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 มื้อนี้จะมาบอกข่าวเล่าแจ้ง ปฏิทินเลือกตั้งสสปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เริ่มจากมื้อลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในเขต นอกเขต และนอกราชอาณาจักร ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ถึง เก้า เมษายน
วันที่สามพฤษภาคม วันสุดท้ายเพิ่มชื่อ ถอนชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
วันที่ เจ็ดถึงสิบสาม และก็ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม วันแจ้งเหตุที่บ่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
วันที่เจ็ดพฤษภาคม วันลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าในเขต นอกเขตเลือกตั้ง และเป็นวันลงคะแนน ณ ที่เลือกตั้งกลางสำหรับคนพิการ หรือคนทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุ
และวันที่ทุกคนชาวไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ต้องออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสส ก็คือวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม
หากมีข้อสงสัยโทรสายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ หรือสำนักงานกกต.ใกล้บ้าน
เลือกคนที่แม่น เลือกพรรคที่มัก
แฮชแท็กไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์
ได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
จากบ้านจระแมเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม หุ่งเฮืองความเจริญรุ่งเรืองจากอดีตสู่ปัจจุบัน เมืองธรรม เมืองแห่งธรรมะ เมืองแห่งวัฒนธรรม และเมืองแห่งธรรมชาติ ร่วมภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ที่บรรพบุรุษก่อร่างสร้างเมือง เจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้ ร่วมเฉลิมฉลอง สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยกันนะคะ